เพื่อนๆที่มีปัญหาต้องการเอาเครื่องดนตรีขึ้นเครื่องบินนะครับ วันนี้จะมาจำลองสถานการณ์ให้ดูว่าการที่เราเอาเครื่องดนตรีของเราพวกอุปกรณ์กลองทั้งหลายล่ะต้องโหลดขึ้นเครื่องอ่ะเราต้องเจอกับอะไรบ้างไปดูเลยครับ สำหรับสองใบนี้ก็จะเป็นกระเป๋าฉาบกับกระเป๋า snare นะครับกระเป๋า snare จะเป็น snare สิบสี่คูณหก แล้วก็กระเป๋าฉาบจะใส่ ride ยี่สิบ นิ้ว ฉาบ สิบเก้า นิ้ว ฉาบ สิบแปด นิ้ว แล้ว hi-hat สองอัน แล้วก็ splash สองใบ แล้วก็กระเป๋าไม้กลองอยู่ในนี้ด้วย ทีนี้ลองนึกดูถ้าเราต้องเอากระเป๋าโหลดนะ สิ่งที่เราต้องเจอคืออะไรรู้ป่ะนี่เลย อย่างนี้นะ พี่ๆเขาก็จะทำแบบนี้กับกระเป๋าเรา รับกระเป๋าเราแล้วเขาก็จะทำแบบนี้เพื่อเอาขึ้นเครื่อง หรือบางทีอาจจะมีการหิ้วสายอย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ อย่างนี้ เจอมาหมดแล้ว อย่างนี้ อย่างนี้ก็มี อย่างนี้ก็มี เปลี่ยนบ้าง บางทีเขาก็จะ หรือแบบนี้ หรือถ้าอยู่ไกลๆก็จะ อ่ะรับ มันมีทุกรูปแบบจริงๆ ดึงนี้ ดึงแล้วโยน รับหน่อย นี่นะ เหนื่อยแล้วอะเขาไม่เหนื่อยกันบ้างเหรอ ผมทำแค่นี้ผมยังเหนื่อยเลย อ่ะ ถึงเวลาละ มาเปิดดูของข้างในกัน รอดไปแล้วหนึ่ง ใบนี้หนักๆ หยิบของมาให้ดูนะครับ จะได้รู้ว่าผมไม่ได้โม้ เอาไม้กล้อง นี่ สุดท้ายนี้อยากจะแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับกระเป๋าอย่างเงี้ย พยายามเอาของออกจากช่องหน้าก่อน แล้วรวมไปในช่องหลัก เนาะเพราะว่า เวลามันกระแทกอ่ะอย่างน้อยมันมีฟองน้ำหรือมีช่องหน้ากั้นไว้หนึ่งหนึ่งชั้น กระเป๋า snare ก็เหมือนกันนะครับ ในช่องหน้าปกติผมจะใส่พวก sub mix ตัวเล็ก หรือพวกกุญแจกลองพวกอะไรพวกนี้ไว้ ถ้าเป็นไปได้ให้ ย้ายออกให้หมดให้มันโล่งๆนะ เอาไปเก็บในกระเป๋าเดินทางหรือกระเป๋าหรือในช่องนี้ก็ได้ ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนที่ต้องเดินทางเดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ขอให้ของปลอดภัยไม่เสียหายนะครับ บ๊ายบาย